สวัสดีครับช่องปลาหลานชวนชิมนะครับวันนี้ เรามาเก็บฟืนกันนะครับพวกอ่า เอฟ ซี นะครับอันนี้พี่ เอฟ ซี มาจากระยองนะครับมาจากชลบุรีนะครับผมพูดผิดนะครับอ่าท่านอ่าแกมาช่วยตัดไม้นะครับ เพื่อเอาไป อ่าต้มเม็ดนุ่นนะครับลงคลิปป่าต่อไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เด็กแม่หลานชายก็มาช่วยนะครับผม นี่โอเค วันนี้ก็ ลาฟืนก่อนนะครับ มานี่มานี่มานี่นี่มานี่มานี่ใหญ่ไป
เฮ้ยมันหักได้เออ
วางดูอันนี้ท่อนั่นเขาด้วย ท่อน้ำเขานะลูก เดี๋ยวล่อท่อเขาระเบิด ต้องเข้าลึกๆหน่อยดิ เข้ามานี่ เข้าลึกหน่อยดิมา ครับอันนี้ฟืนเนี่ยสำหรับไว้ก่อไฟต้มเม็ดนุ่นนะครับผม ก็ต้องใช้อย่างนี้แหละครับ เออเอ้ยค่อยค่อย ไอ้ พี เอฟ ซี คนนี้เขาติดตาม ตลอดครับ ก็บอกมานั่งเรือด้วย อันนี้ไม่กล้าลงเรือนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นเยอะมาก บ้านแกก็จะเป็นฟาร์มปลานะครับผม ฟาร์มปลาดุกใหญ่นะครับ แกบอกว่าเฟิร์นหน้าบ้านแกเยอะนะครับผม ตัวปลาบ้านแกนะครับตัวใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับปลาดุก ครับ
เฮ้ยเขารอหลวงพ่อพัดมึงอยู่เนี่ยไอ้ฟาง
เออ แล้วผมเอาให้เลยกลับไปอ่ะ แล้วผมเอาให้เลยกลับไปอ่ะ ไม่ลืมไม่ลืม นี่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 ได้ไหมนี่
เออนะกิ่งนั้นแหละเอาขึ้นเออ
เออ มานี่ส่งมานี่ส่งมา ส่งมานี่ส่งมาอุ้ยนั่นไง
เออดูรถดูรถดูรถ
บอกแล้ว เอาดึงไปเอาตีนเทียบถีบดิ ตีนถีบ เออแค่นั้นเองนะ
เนี่ยเออเล็กๆเนี่ยมึงเอาขึ้นไปเนี่ย
อ่าอ่า
ขึ้นไปเลยดิเนี่ยเอาไปเชื่อมัน
มามา
เนี่ยเออเอาขึ้นไปเลย
อ่า
เชื่อมันเนี่ย
เออมาส่งมา
เออ เนี่ย
อุ้ย
เนี่ยเอาขึ้นไปเลยเนี่ย
เรียบร้อย รอแขนไปแล้วหนึ่งทีครับผม สวยงามครับทำงานกันไม่เป็นทีม จะอยู่ติดถนนนะครับเสียงรถก็จะดังหน่อย ทำดีๆดิ
เชื่อมันเออ เออ
เออได้อยู่ นี่ นี่ใช้ได้ อย่างเงี้ย ต้องอย่างนี้
เออเนี่ยดึงไปดึงไปเออ เออเออ
เออ เอา ค่อยๆค่อยๆทำดีๆ ทำดีๆ
หักกะหักเอาอยู่เลย
ไม่เอาอันนั้นไม่เอางางไม่เอาไม่เอาเลย ไม่เอาเล็กๆไม่เอา เนี่ยเอาแต่เป็นดุ้นๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยเนี่ย เล็กๆเศษไม่เอา มันเยอะแล้ว อืม
เออ หักไป
กำกิ่งไม่เอากิ่งไม่เอา
เอาก็หักดี
แต่ตัดให้มันดีตัดให้มันหน่อยดีโอ
เออหักเอาเนี่ยเล็บๆเลยเนี่ยตีนอย่าไปหักแล้ว
้ นั่นแน่
เนี่ย
นั่นเลยครับพี่
โอ้ โอ้
แต่มันหวดนะพี่ไปทำแรงใส่มันนะ
ฮะ
มันหวดนะผมบอกก่อน เงี้ยงแมวเงี้ยงแมวนะเออ แค่นั้นเองจบ ขอบคุณครับ นี่ เออ อย่างนี้แจ๋ว ได้ไหมครับได้ไหม เออแจ๋วเลยงั้นอ่ะถ้างั้นก็ถ้าทำให้ก็ขอบพระคุณหลายๆครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี คนนี้แบบน่ารักมากนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ให้ทั้งไม้แล้วก็ลงทั้งแรงนะครับผม สับไปสับมารถสิบล้อมาเลย แล้วไม่ตั้งหลังไม่ได้ด้วยมองไม่เห็นรถสิบล้อด้วย เฮ้ยบักเนวลากมาให้หน่อย ลากมา นั่นน่ะ นั่นน่ะเขาตัดเสร็จแล้วลากมาอย่างงี้ระวังท่อเขานะลูก บางทีแบบคือ ผมมาติดเปล่าเลยอย่างงี้ ผมก็เลยแบบลงไปช่วยอะไรเขาไม่ได้ไม่มากครับก็ช่วยยกนะครับผม คนนี้คนนี้นี่ครับเจ๋งจริงครับ นี่หลานชายนะครับผมคนนี้ เก่ามาก
ไป ไปขึ้นเลยเออ
เอ อ ยิวเอาวะ เดี๋ยว เอาหัวไปกลางโยนไปหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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  จะเสร็จแล้วรอท่อเขาอีกไม่เอานะขึ้นไปอีกหน่อย ดันอีกนิดเดียวก็เข้าแล้วนะเบี่ยงมาหน่อย เออ เออ
เออ เยี่ยม
เออ
ไหนดิ
เดี๋ยว
ไหนไหม
เดี๋ยว
เออ
โอ้ยเยี่ยม
เออเอาไว้มัดไอ้นี่นะ
จะใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
ไม่ใหญ่หรอกพอดีเชือกมัดเนี่ยแล้วก็อันนี้
เฮ้ยไม่เอาอะ
เอาเลย
ไม่เอาลงดีกว่า
ลุกขึ้นแล้ว
มันไม่ได้เดี๋ยวเขาด่า
ก็เอาลงแล้วก็ช่วยสับอีกครึ่งนึง
อืมเอาเดี๋ยวต้องมันเออถ้าครึ่งนั้นได้
ไปเอาปลายลงไป
อ่ะอ่ะมาลงมานี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสับมันก็ได้เลยเนี่ยลงมาหน่อยพอ นี่อีกหน่อยเออ เฮ้ย
มันไม่ได้
อืม แล้วก็ลืมเอาที่ตัดมาด้วยเนาะ ก็เลยลำบากวุ่นวายเลยทีเนี้ย
เจ๊จับไปดิจับไป เออ พิษณี
อืม
ปลาดุกเยอะแยะบอกแล้ว
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
เออ ตัวเท่าแขนอะตัวเท่าอีกขาเนี่ย จริง
ตัวใหญ่
ตอนนี้เขา ดูดเอาแม่พันธุ์มัน หมุน เยี่ยม หมุนอีกรอบนึง เออโอเค
จำฮะ ขาถอยไป
ครับ อะไรพ่อ ต้นตะคบ อยู่ไหนอ่ะ อ๋อครับต่อต่อมันครับครับครับเดี๋ยว
ครับครับ
ครับพ่อ เออ ทิ้งเลย บุ้มหัก โอ้ยทิ้งให้มันแรงๆหน่อยก็ไม่ได้หรอ
ฝั่งนี้
นะ
นะครับบ่อปลาดุกของเขานะครับปลาดุกเขาก็ ตัวเบลเลอร์เลยดู
ถือมีดเล่มนี้ไปไว้ในบ้านนี่ แล้วยกกระติกน้ำมาด้วย กระติกน้ำเขาอะสีขาวๆอะไม่หนักหรอกนะ
ครับบ่อมีสองบ่อใหญ่ๆนะครับผม มาขึ้นตัวเบลเลอร์นะ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับฟืนหนึ่งคันรถนะครับ ไม่ต้องมัดก็ได้เพราะมันวางไป
เอ้ ยนี่นิรภัยก่อนกันไม่ดีหลุดเรียบด้วย เดี๋ยวไปโดนร่วงร่วงใส่รถเข้ามันอันตราย
อ๋อ ใช่เลย โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้ มาเข็นฟืนหนึ่งวันครับผม เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็จะเตรียมตัวลงปลานะครับผมลงตุ้มนะครับ ยังไงก็ รอชมกันนะครับผม น้ำจะลงว่าจะได้เยอะไหม